ออสการ์ ฮึบฮึบ ขอก่อนขอก่อนโอเคเก่ง ไปนะหนึ่งสองสาม ฮุบ <laughs> เจอไหม เจอไหม อ่ะดมดม มั่วหรือเปล่า ไม่ใช่ละ <laughs> เก่งเก่งเก่งไม่มีขนมเลย เก่งมากโอ้อันนี้ใช่ถูกด้วยเก่งมากเก่งมาก เก่ง sit down sit sit down ได้ พอยัง รสชาติ
สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวในสโลวาเกียอีกแล้วนะคะ ตอนที่แล้วนะคะ นิวก็มาเล่าเรื่องราวของสลัดไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ นิวก็จะมาเล่าเรื่องราวของขนมในร้านนี้บ้างนะคะ อย่างที่บอกไปว่านิวทำงานในร้านอาหารนะคะ งานส่วนใหญ่ของนิวเนี่ยก็ยังคงอยู่กับการล้างจานนะคะ ใน station ของสลัดเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีขนมด้วยนะคะ ซึ่งนิวก็ได้รับมอบหมายให้ทำขนมแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูขนมกันเนี่ย เดี๋ยวนิวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่านิวต้มหล่อฮังก๊วยให้เพื่อนๆฝรั่งชิมกันนะคะ คือต้องเล่าก่อนว่าก่อนทำไมถึงต้มหล่อฮังก๊วยแบบว่าเป็นอะไรที่ คนอื่นอาจจะไม่ได้ต้มให้ฝรั่ง เพราะว่าบางคนทำเนี่ยก็ทำปอเปี๊ยะไปให้เพื่อนฝรั่งทำอาหารไทยไปให้เพื่อนฝรั่งนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่านิวเป็นคนที่ระหว่างวันดื่มน้ำเยอะมากๆ แล้วทีเนี้ยเวลาไปที่ทำงานอะค่ะ เหมือนกับว่าตอนแรกๆยังไม่ค่อยกล้าที่จะไปต้มน้ำขิง นิวก็จะเดินไปที่เคาน์เตอร์บาร์บาร์น้ำอะค่ะ แล้วก็จะไปกดน้ำร้อนจากเครื่องทำกาแฟ ทีเนี้ยนิวกดน้ำร้อนใส่แก้วแบบแก้วใหญ่มาก แก้วที่เป็นเซรามิกใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ เหมือนวันหนึ่งหลายรอบอะแล้วเขาก็จะมาแซวว่าเธอจะกินน้ำซุปเหรอ <laughs> ทำไมเธอกินแต่น้ำร้อน จริงๆอ่ะ คือนิวก็จะรอให้มันอุ่นนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้หนาวใช่ไหม แล้วนิวอ่ะกินน้ำเย็นแทบไม่ได้เลย ไม่งั้นคอนิวจะแบบไอเลย นิวก็เลยจะกินแต่น้ำอุ่น ก็เลยโดนเพื่อนๆแซว ทีนี้เขาก็เลยถามว่าเธอไม่กินชาเหรอ เพราะว่าเขาก็มีชาให้นะ แบบเป็นชาถุงอ่ะ ตอนเช้านิวก็จะกินแค่ชาคาโมไมล์ แต่ระหว่างวันเนี่ยนิวก็จะกินน้ำเปล่าน้ำอุ่นอย่างเดียวเลย ทีนี้นิวก็เลยบอกว่า อ๋อ อยู่ที่บ้านฉันกิน เขาก็เลยถามเธอกินชาอะไร นิวก็เลยบอกหล่อฮังก๊วยภาษาอังกฤษก็คือ monk fruit ใช่ไหมคะ นิวบอกว่าฉันกิน monk fruit อย่างนี้ ทีนี้เขาก็เลย ฮะ monk fruit อะไร นิวก็เลยเปิดให้เขาดูว่าเนี่ยมันคือ monk fruit นะ ฉันเคยเห็นในร้าน Bio Shop นะ แต่ว่ามันเป็นแบบผงแล้ว แต่ที่บ้านฉันมีเป็นลูกเลย ฉันเอามาจากเมืองไทย แล้วฉันก็ต้มน้ำเนี้ยกิน แล้วทีนี้นิวก็บอกว่า โอ๊ย ถ้ากินนะ เนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระนะ antioxidant นะ มีแบบว่า antibiotic นะ ต้านการอักเสบเวลาแบบว่าลดการเหนื่อยล้าเนี่ย ฉันถึงมีกำลังในการทำงาน <laughs> หนูก็โม้ไปนะ เพื่อนๆก็แบบตาวาว เพราะว่าเขาอ่ะ จะพูดว่าไง ก็คือฝรั่งอ่ะ เขาจะคิดว่าคนเอเชียหน้าเด็กใช่ไหม เขาก็เลยคิดว่า โอ๊ย นิวกินอย่างนี้แล้วหน้าเด็กหรอ อะไรเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ใช่ คือคนเอเชียโดยธรรมชาติแล้วจะหน้าเด็กกว่าฝรั่งนะ เขาก็จะคิดว่า คือเขาอะรู้ว่านิวจะ 40 แล้ว เขาก็จะแบบตกกระจายว่าเธอกินอะไรอะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็แบบตาลุกวาว แล้วยิ่งดูสรรพคุณเนี่ย ตาเขาก็ยิ่งลุกวาว นิวก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะมาต้มให้พวกเธอกิน <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูสูตรกันนะ การต้มหล่อฮังก๊วยของนิวนะคะ นิวก็จะคือถ้าต้มที่บ้านเนี่ย นิวก็จะใส่หล่อฮังก๊วยประมาณ 2 ลูก แต่วันนั้นนะต้มเพื่อที่จะให้กินกันหลายๆคน นิวก็ต้มไป 3 ลูก แล้วก็ใช้น้ำประมาณ น่าจะประมาณ 5 ลิตร นิวไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ 5 ลิตร คือนิวจะต้มน้ำเยอะหน่อย เพราะว่านิวจะไม่ชอบที่มันหวานมาก แล้วถ้ามันหวานเกินไปหล่อฮังก๊วยมันจะออกกลิ่นขมนิดๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นนิวก็จะต้มแบบพอดี แล้วสูตรของนิวเนี่ยทุกครั้งนิวจะใส่อบเชยไปด้วย มันก็จะได้เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็อบเชยเนี่ยก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน แล้วก็ต้านการอักเสบเหมือนกัน แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย ทั้งหล่อฮังก๊วยทั้งอบเชยเนี่ยทั้ง2ตัวนี้มันต้มด้วยกันจะดีมากๆ
Čaj, ale aký fantastický.
ใช่ Skús. Skús.
Ja?
Máte poha?
Okoštuj to.
Dobre, cholesterol, nič, antibiotik.
Pali to ty hovado!
Á, pali.
Že to je dobré. A nič som nedávala.
Ako karamel?
Mhm.
Karamel aj...
Škorica, alebo ja neviem.
Áno, aj škorica.
Áno?
Áno.
Dobre
Není to zlé. Hovado.
คนที่สอง
Bláznivé.
มาแล้ว
Chceš tu behať sama? Alebo sám ju zvládlo?
Ďakujem.
พอเพื่อนฝรั่งกินนะทุกคนเขาก็แบบว่าตื่นตาตื่นใจแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเธอไม่ได้ใส่น้ำตาลหรอทำไมมันหวานอะไรอย่างเงี้ยนิวก็แบบว่า ไม่ได้ใส่คือหล่อฮังก๊วยเขามีความหวานอยู่แล้วเนี่ยเป็นทดแทนน้ำตาลได้คนที่เป็นโรคเบาหวานก็ทานได้เขาก็แบบสนใจเธอซื้อที่ไหนฉันซื้อที่นี่ได้ไหมนู่นนี่นั่นบางคนก็แบบนิวก็ถามเขาว่ากลิ่นเป็นยังไงเขาก็บอกกลิ่นเหมือนคาราเมลเลยหอมมาก
Dobre, a huan ako so
Karamel.
karamel karamel kakao
Nie karamel škorica.
Ano.
Ja neviem.
Ako huan
Karamel škorica.
Ako kakao.
เพราะว่ามันต้มกับอบเชยด้วยไงมันจะยิ่งแบบส่งเสริมความหอมกันนะถ้าใคร ลองไปต้มดูแล้วก็มาบอกกันได้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะทุกคนก็แบบสนใจมากแล้วก็ทุกคนชอบหล่อฮังก๊วยมากๆเลยบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำหนักฉันจะลดไปเลย5กิโลนะคะ
Ako?
Chutí veľmi dobre.
Chutí veľmi dobre?
Áno. Budem zajtra o 5 kg mať minus?
<laughs> Nie. How was it?
Oh, great.
Good?
Really sweet.
Really sweet. And how about the smell?
I know how tell in English, but Škorica in Slovakia.
Yes.
I love it's very sweet.
Very sweet.
Yeah. Škorica cítiť.
Áno. Máš rada alebo nie?
This one? Yeah, it's very, yeah.
Rád?
Maybe I will buy this one for home.
Oh, okay, <laughs> okay, thank you.
เนี่ยค่ะก็คือมิติใหม่แห่งการต้มหล่อฮังก๊วยให้เพื่อนฝรั่งชิมนะคะทุกคน ทีนี้ย้อนกลับมาดูการทำขนมบ้างนะคะ อย่างที่นิวบอกว่านิวได้ทำสลัดแล้วซึ่งใน station สลัดเนี่ยเขาก็จะมีขนมด้วยนะเวลามีคนสั่งขนมเนี่ยนิวก็จะเป็นคนเสิร์ฟ แต่ก่อนหน้านี้นิวยังไม่ได้ทำ แล้วนิวก็ใช้มุกเดิมไงทุกคน คือนิวจะคอยเช็คว่าขนมจะหมดหรือยัง เช่นพานาคอตต้าเหลือแค่4ถ้วยนะ นิวก็เลยต้องไปบอกเชฟ เชฟเขาก็จะทำ พอเขาทำเนี่ยนิวก็จะเริ่มแบบ ใส่อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ใช้มุกเดิมนะ ทำเป็นคุย ซึ่งตอนนั้นน่ะมันจดไม่ได้หรอก มันเหมือนกับว่าต้องจำว่า ใส่นมเท่าไหร่ ใส่ครีมเท่าไหร่นะ ซึ่งเชฟเขาก็บอกนะ เขาบอกนม 1 ลิตร ครีม 1 ลิตร ก็คือวิปครีมอะค่ะ 1 ลิตร กับนม 1 ลิตรนะ ต้มรวมกัน พอน้ำเดือดแล้วนะ ก็ให้ใส่ผงพานาคอตต้า ผงพานาคอตต้าเนี่ยเขาก็ใส่ 250 กรัม คือนิวก็แบบว่าพยายามจำ พยายามจำ พอหลังจากทำอะไรเสร็จอะ นิวก็แกล้งเดินไปอีก นม 1 ลิตร กับวิปครีม 1 ลิตร ต้มรวมกัน แล้วก็ใส่ผงพานาคอตต้า 250 กรัม อะไรเงี้ย เหมือนเชฟพอเขาเห็นว่านิวอะจำสูตรได้เงี้ย ตอนหลังอะเขาก็เลยเรียกให้ทำ เขาก็เรียกชนิการ เธอจะทำไหมพานาคอตต้า คือนิวอะก็ไปแบบว่าพานาคอตต้าเหลือแค่นี้นะ จะทำไหม เชฟเขาก็ต้องทำ ต้องทำ นิวก็เลยแบบ ฉันทำได้ไหม เชฟเขาก็เอาสิ เธอทำเลย นม 1 ลิตร วิปครีม 1 ลิตร แล้วก็ผงพานาคอตต้า 250 กรัม แค่นี้เลยทุกคน ต้มนมกับวิปครีมให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเนี่ย เราก็แต่ว่าหมั่นคนนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟองมันจะฟูขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็หรี่ไฟค่ะ แล้วก็ใส่ผงพานาคอตต้านั้นนะคะ 250 กรัมนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยเลยนะ แล้วก็รอให้มันเย็นก่อน แล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะ แล้วก็จะได้พานาคอตต้าที่แบบนุ่มละมุนมากๆ
Ešte v tej epidurálke môže byť aj 3-4 hodiny. Ťažko. Tak ale už musia, keď už... No určite, keď tam nie je voda, musí ísť von. No. A vodu mala ako čistú?
โอ้ยดีใจได้ทำพานาคอตต้านะ ก็คือซึ่งมันง่ายที่สุดแหละ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำไงทุกคน นึกออกว่าหลังจากนั้นนะ เวลาพานาคอตต้าจะหมดเนี่ย นิวก็จะได้เป็นคนทำค่ะทุกคน แล้วนิวก็มาคิดเอ๊ะแล้วถ้าเราไม่มีผงพานาคอตต้าล่ะเราจะทำยังไงถ้าใช้เจลาตินแล้วมันต้องใช้ในสัดส่วนที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยคือนิวจะบอกว่านิวอะทำมาหลายรอบมากรอบแรกนิวทำแบบ เหมือนแข็งเกินไปต้องปล่อยอยู่นอกตู้เย็นนิดนึงมันถึงจะนุ่มลงคือรสชาติเนี่ยใช้ได้นะแต่ว่ารสสัมผัสอ่ะมันยังไม่ได้นิวทำหลายรอบมากๆทีนี้ครั้งที่2เนี่ยนิวก็ใส่เจลาติน5กรัมพอ5กรัมเนี่ยรู้สึกว่าเจลาตินมันน้อยไปคือมันอยู่ตัวนะแล้วมันก็นุ่มดีเลยแหละเพียงแต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานๆมันเละแล้วมันก็คว่ำไม่ได้มันก็จะไม่เป็นทรงเพราะมันเละเกินไปแต่ว่ารสชาติก็ใช้ได้อีกนะจนมาครั้งสุดท้ายค่ะคราวนี้จะใส่เจลาติน10กรัมนะคะกับน้ำอีกประมาณ40กรัมให้เจลาตินมันแบบว่าดูดน้ำให้มันอิ่มตัวขึ้นมา แต่ว่าถ้าใครมีผงพานาคอตต้าที่เมืองไทยอ่ะใช้ผงพานาคอตต้านะคะเดี๋ยวสูตรนิวจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างคือนิวจะบอกว่าต่อให้มันเวลาเราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเราชิมแล้วเรารู้สึกว่ารสสัมผัสมันแข็งไปอ่ะก็แค่เอาออกมาไว้สักพักประมาณแบบ15นาทีให้เหมือนกับความเย็นมันคลายตัว พานาคอตต้ามันก็จะนิ่มแต่ว่าถ้าใครเหมือนเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วทานเลยอย่างเงี้ยนิวคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบประมาณสัก 5-10 กรัมนะคะเจลาติน แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาใช้ผงพานาคอตต้าไง จริงๆแล้วที่เนี่ยเขามีผงพานาคอตต้าขายนะทุกคนเพียงแต่ว่านิวแค่อยากจะลองสูตรว่าถ้าคนไทยเนี่ยอยากจะทำแล้วไม่มีผงพานาคอตต้าทำยังไง ก็จะใช้เจลาตินเปล่าๆก็ไปลองดูกันได้นะคะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันมานะส่วนตัวท็อปปิ้งเนี่ยคือนิวชอบกินท็อปปิ้งคาราเมลพานาคอตต้าราดซอสคาราเมลซึ่งนิวก็แอบคิดว่าหุ้ยคาราเมลของเขาอร่อยจังเลย พอนิวไม่ได้มาทำงานกับเขาจริงๆเนี่ยมันก็ถึงบางอ้ออีกว่าเขาใช้คาราเมลสำเร็จรูปที่มันแบบเหมือนอยู่ในขวดที่เขาใช้บีบราดไอศครีมอะทุกคนนั่นแหละแล้วนิวก็ลองซื้อมานิวก็มันก็อร่อยเหมือนกันเลยส่วนตัวทีรามิสุเนี่ยนิวก็ชอบคือตั้งแต่กินมาเนี่ยนิวรู้สึกว่าทีรามิสุร้านเนี้ยอร่อยที่สุดเท่าที่นิวเคยกินมาในส่วนตัวของนิวนะคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาแต่ว่าครอบครัวนิวทั้งสามีทั้งนิวแล้วก็ลูกเนี่ย ทีรามิสุร้านนี้คืออร่อยมากแล้วก็นิวก็ไปได้สูตรมาเราก็ลองกลับมาทำที่บ้านแล้วก็เอา Lady Finger นั่นนะคะง่ายมากไปจุ่มกับกาแฟซึ่งนิวว่านะเทคนิคต่างๆอ่ะมันก็คือต้องมีกาแฟที่ดีด้วยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะขนมมันจะได้หอมไงทุกคนเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่เขาก็จุ่มลงไปแล้วก็วางเรียงในถาดนะแล้วก็วางในส่วนของตัวครีมนะแล้วก็วาง Lady Finger อีกทีแล้วก็วางครีมอีกทีนะก็จะได้ทีรามิสุที่อร่อยมากๆเลย ซึ่งทุกคนบอกว่าอร่อยมากนะ แล้วนิวก็มีโอกาสได้เอาไปให้เพื่อนกินด้วย เพื่อนทุกคนก็บอกว่าอร่อย นิวก็แบบ แน่นะสิ ก็ฉันไปเอาสูตรมานี่นา เอมม่าชิมให้หน่อยสิ อันนี้ครั้งแรกของแม่
อร่อย
อร่อย แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะครีม
มันเหมือนของเขาแค่ เผ็ดไปอย่างนึงก็คือ ครีมมันไม่นุ่มเหมือน
มันคล้ายแล้ว แต่ว่าครีมไม่นุ่มเท่าของเขาใช่ปะ แม่ก็รู้สึกอย่างนั้นว่าครีมของเขานุ่มกว่านี้เนาะใช่ปะ แล้วอย่างอื่นล่ะคะ มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คือรสชาติก็ใช้ได้แต่ว่าความนุ่มหรืออะไรมันยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณนะคะ กินให้อร่อยนะคะ <laughs> เอมม่าเขาก็มีคอมเมนต์ว่า ในส่วนของครีมของนิวอะตัวครีมเนี่ย มันยังไม่นุ่มเท่าเขา ซึ่งนิวอะยอมรับ เพราะว่านิวใส่วิปครีมน้อยกว่าในอัตราส่วนที่ควรจะใส่ นึกออกไหม มันก็เลยกลายเป็นตัวคัสตาร์ดอะเยอะกว่าครีม มันก็เลยทำให้ตัวครีมเนี่ยไม่นุ่มเท่าเขา ส่วนตัวฐานเนี่ย เอมม่าเขาก็ดันบอกว่ามี taste ที่ดีอีกนะคะ ตัวฐานเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมฐานมันแปลกๆ นิวก็แอบบอกว่า อ๋อ อันนี้แม่ทำเป็นแบบเพื่อสุขภาพ <laughs> ซึ่งนิวอะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบอะไรก็เพราะว่าเขาชอบแบบของจริง นึกออกไหมที่มันจะแบบ อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> แต่นิวก็บอกว่า น่ะ พบกันคนละครึ่งแล้วกัน ขอให้แม่ได้กินเพื่อสุขภาพหน่อย ต่อไปเอาไปให้สามีชิมนะคะ จากที่ไปร่ำเรียนมา ช่วยชิมหน่อย แล้วก็คอมเมนต์ตามความจริง <laughs> ช่วยชิมหน่อย คอมเมนต์ตามความจริงเลย
ก็อร่อย
ตัวอร่อย รสชาติอร่อยใช่ไหม
อืม
แล้วตัวครีมอ่ะ
โอเค
เอ้ย แล้วตัวเค้กอ่ะ
โอเค
<laughs> มั่วจริงเหรอ โอเคจริงเหรอ
อืม
รู้สึกว่าตัวครีมมันยังนุ่มไม่เท่าเขาป่ะ
โอเค
โอเคเหรอ อ๋อ แล้วตัวฐานมันอ่ะ
มัน ก็โอเค
ก็โอเคใช่ไหม ขอบคุณค่ะ มีอะไรต้องปรับปรุงไหม
หิว
หิว <laughs> ทุกอย่างเลยโอเค ต้องปรับปรุงอะไรไหม เอามาอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> หิวใช่ไหมเดี๋ยวแม่รีบทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำกับข้าวให้ ส่วนสามีเขาบอกว่าอร่อยเลย <laughs> ไม่รู้เอาใจหรือว่าหิว <laughs> เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะที่นิวเอามาฝากในระหว่างที่นิวทำงานนะทุกคนพอนิวได้มาทำร้านเนี้ยนิวถึงได้รู้ว่า ขนม2อย่างเนี้ยมันเป็นขนมที่ขายดีที่สุดในร้านเลยทุกคนคือทำใหม่วันต่อวันเลยแบบหมดไวมากพานนาคอตต้าเริ่มเหลือ4ถ้วยอย่างเงี้ยนิวก็จะเริ่มทำใหม่ละ ทีรามิสุเงี้ยเริ่มเหลือครึ่งถาดเงี้ยก็จะเริ่มทำใหม่ละ ก็จะทำใหม่วันต่อวันเพราะว่าขายดีมากชนะเลิศค่ะทุกคนส่วนสูตรขนมนะทุกคนนิวจะใส่ไว้ใน description ไปอ่านแล้วก็ไปลองทำกันนะถ้าใครทำแล้วก็มาบอกด้วยว่าชอบหรือเปล่านะคะทุกคนนี่ก็คือชีวิตการทำงานของนิวนะคะที่นอกจากจะไปล้างจานแล้วเนี่ยยังจะไปแอบส่องว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วต่อไปนิวก็หวังว่านิวจะได้ทำขนมอย่างเต็มตัวสักทีนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นิวด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ